สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริพร พรหมสุวรรณนะคะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะคะ ตอนนี้ก็ปฏิบัติงานอยู่ที่รพสตนาคำ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะ เป็นนจพ.ดูแลคนพิการอยู่หนึ่งท่านนะคะ ชื่อนายสุรเกียรติ กดแก้วค่ะ พิการทางด้านการเคลื่อนไหวค่ะ ค่ะสำหรับรพสตนาคำของเรานะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ 7 ท่านค่ะ เป็นรพสตขนาดกลาง แล้วก็มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 11 หมู่บ้านค่ะ ค่ะสำหรับภารกิจของหน่วยงานนะคะ 1 ก็คือรพสตให้บริการด้านสุขภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ ครอบคลุมด้านการส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟู แล้วก็การแพทย์ทางเลือกค่ะ 2 ก็พัฒนาศักยภาพและสนับสนุนเครือข่ายบริการสุขภาพค่ะ ค่ะสำหรับจุดเด่นที่เห็นจากคนพิการนะคะ ในส่วนของคนพิการ ที่สังเกตเห็นก็เขาจะเป็นคนมีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อ คนอื่นต่อเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มัธยัสถ์อดออม เก็บเงิน แล้วก็ รายได้ที่ได้รับก็คือ ให้ครอบครัวแล้วก็เก็บ ออมในบัญชีนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เช่น เมื่อเรามอบหมายงานให้ คนพิการก็จะทำความเข้าใจในเนื้อหาของงาน แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ ที่เรามอบหมายได้เป็นอย่างดี และงานก็สำเร็จ ไปด้วยดีแล้วก็มีความถูกต้องด้วยค่ะ ค่ะสำหรับจุดที่ต้องพัฒนานะคะ ค่ะในส่วนของคนพิการก็ จะ ยังมีความเขินอายที่จะเข้าร่วม สังคมเข้าร่วมกับ ชุมชนนะคะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่มีคนพิการมาทำงานในรพสตนะคะ ก็ช่วยเพิ่มศักยภาพในองค์กร เช่น งานของรพสตเช่นการบันทึกข้อมูลนะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะมีคนพิการค่ะมาช่วยในการบันทึกข้อมูลต่างๆนะคะ ค่ะในแนวทางการพัฒนาศักยภาพคนพิการในอนาคตนะคะ คือ จะลองให้เป็นวิทยากรในโครงการ สักโครงการนะคะ เพื่อฝึกทักษะการเข้าร่วมกับชุมชน แล้วก็การประสานงานกับชุมชนค่ะ แล้วก็สอนงานที่ยังไม่เคยทำเพื่อให้ เกิดความหลากหลายของงาน แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการทำงานมากขึ้นค่ะ ท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทปอโลเมดิกจำกัดนะคะ ที่ให้การสนับสนุน จ้างงานคนพิการในครั้งนี้ค่ะ การจ้างงานในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์ทั้งตัวขององค์กรของเราเอง แล้วก็ตัวของคนพิการเอง ซึ่งคนพิการเองก็จะได้มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวนะคะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสุรเกียรติแก้วนะครับพิการทางการเคลื่อนไหวนั่งรถเข็นวีลแชร์นะครับ อายุ48 ปีนะครับ บริษัทจ้างคือบริษัทเปาโลมณีจำกัดนะครับ ทำงานมาแล้ว6 ปีนะครับ งานที่รับผิดชอบคือบรรงานบันทึกข้อมูลนะครับ ข้อมูลต่างๆก็จะได้ จากเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายมอบหมายให้ทำนะครับ เช่นข้อมูล บันทึกคัดกรองเบาหวานความดัน บันทึกคัดกรองมะเร็งเต้านมปากมดลูก บันทึกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ บันทึกการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ บันทึกการ ตรวจพัฒนาการเด็กสมวัย อายุ0 ถึง 72 เดือนเป็นต้นนะครับ ช่วงที่ไม่มีงาน บันทึกข้อมูลนะครับก็จะมีการ บรรจุยาใส่ซองนะครับ แล้วก็ออกเยี่ยม ผู้ป่วย เรื้อรังนะครับผู้พิการหรือผู้สูงอายุ เพื่อติดตามผลการรักษาแล้วก็ ให้กำลังใจผู้ พิการและผู้สูงอายุนะครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นแกนนำในการร่วมจัดตั้งศูนย์พิการคนพิการ ของเทศบาลตำบลขึ้นมานะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ไม่มีศูนย์พิการนี้นะครับ ก็ได้เกิดศูนย์พิการขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับที่ ผมออกมาทำงานนะครับ แล้วก็เป็นประธาน ศูนย์พิการศูนย์ ต้นแบบเกษตรอินทรีย์ของพิการ ของ ตำบลนาคำนะครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ เป็นการนำร่วมจัดตั้งศูนย์การคนพิการ ของเทศบาลตำบลขึ้นมานะครับซึ่งในก่อนศูนย์การนี้จะไม่มีนะครับ ก็ เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาได้2 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นประธาน ชมรมต้นแบบสร้างสรรค์อาชีพพิการนะครับเพิ่งได้มาตรฐานองค์กร เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ผลการดูแลสุขภาพนะครับ ก็เข้าร่วม กิจกรรม ทุกซีซั่นนะครับ เพื่อ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ ผมมีการระดับสูงนะครับระดับยอดอก จากใต้ราวนมลงไปไม่มีความรู้สึกนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องการทรงตัวนะครับ ก็จะเน้นการทรงตัว ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเวลาตื่นนอนนะครับ ก็จะออกกำลังกายแขนนะครับ เพื่อให้มีแรงในการ เข็นรถเข็นแล้วก็ยกตัวครับ ส่วนการออมนะครับ เงินเดือนทุกเดือนนะครับ ก็จะออมในบัญชีธนาคาร เดือนละ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ออมใน กลุ่มออมทรัพย์คนพิการ ของอำเภอเดือนละ100 บาทนะครับ ผมเป็นกรรมการออมทรัพย์กลุ่ม ออมทรัพย์คนพิการของอำเภอนะครับ ทุกสิ้นเดือนก็จะนำเงิน ของสมาชิกไป ฝากที่ศูนย์ประจำอำเภอนะครับ แล้วก็ทุกเดือนก็จะให้แม่เดือนละ 5,000 บาทนะครับ เพื่อไว้ใช้จ่ายในครอบครัว และส่วนที่เหลือก็ ไว้ใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ การช่วยเหลือสังคมนะครับ ก็ร่วมเขียนโครงการนะครับ เพื่อช่วยเหลือคนพิการในพื้นที่นะครับ ปีนี้ก็ได้มา3โครงการนะครับ คือ โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพ การเพาะเห็ดนางฟ้านางรม โครงการการทำให้ก่อนดักหญ้า และก็ โครงการ การสานตะกร้านะครับ ซึ่ง อบรมเสร็จไป เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณอนาคตนะครับ ก็พยายาม ดูแลสุขภาพ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เพื่อจะได้ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุดนะครับ ให้ช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณบริษัท เปาโลเมดิกจำกัดนะครับ ที่ ให้การสนับสนุนการงานคนพิการนะครับ ทำให้ผมได้มีโอกาสการทำงาน ผมก็จะทำที่ดีที่สุดเต็มความสามารถ ขอขอบคุณบริษัท เปาโลเมดิกอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
งานที่ได้รับมอบหมายในรพ.สต.การบันทึกข้อมูลต่างๆ เช่น การบันทึกการคัดกรองเบาหวานความดันโลหิต การบันทึกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ เป็นต้นค่ะ การออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุและคนพิการด้วยกัน การออกคัดกรองเบาหวานความดันร่วมกับเจ้าหน้าที่รพ.สต.การช่วยพับก๊อซและนับยา การคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ และประชุมร่วมกับแกนนำศูนย์ต้นแบบคนพิการตำบลนาคำค่ะ